กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เจ้าหน้าที่ตำรวจปคบ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ร่วมแถลงข่าวผลการปฏิบัติ กรณีทลายเครือข่ายผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วนต้องสงสัย ว่าผสมไซบูทรามิน ตรวจค้น สี่ จุด จับกลุ่มผู้ต้องหา สาม ราย ตรวจยึดของกลาง สามสิบหก รายการมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาท สืบเนื่องจากปัจจุบันกระแสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับลดน้ำหนัก มีความหลากหลายเป็นที่นิยม และเข้าถึงได้ง่ายในกลุ่มผู้บริโภค โดยอาจเป็นช่องว่างให้ผู้ผลิตลักลอบผสมวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง ไซบูทรามินเข้าไปในผลิตภัณฑ์ ซึ่งเมื่อรับประทานแล้วอาจทำให้ปวดหัวใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว หายใจลำบาก เสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือด และเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดในสมอง ในกรณีผู้มีโรคประจำตัวอาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค จึงได้มีการเฝ้าระวังกลุ่มผลิตภัณฑ์ดังกล่าวโดยตลอด ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปคบ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ให้ทำการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับลดน้ำหนักบนแพลตฟอร์มออนไลน์ จึงเป็นที่มาของปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายผู้ผลิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก ผสมไซบูทรามิน จำนวน สอง ยี่ห้อในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก นครนายก นนทบุรี และสงขลา รวมทั้งสิ้น สี่ จุด และจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ สาม ราย ดำเนินคดีข้อหาจำหน่ายซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งไซบูทรามิน โดยไม่ได้รับอนุญาต ตรวจยึดของกลางรวม สามสิบหก รายการมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาท สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึด จะต้องส่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไปตรวจ ณ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เพื่อยืนยันอีกครั้ง หากตรวจพบสารต้องห้ามในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จะได้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในเบื้องต้นทางสำนักงานคณะกรรมการยาก็ต้องขอขอบคุณ ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคนะครับกองบัญชาการสอบสวนกลางที่ได้กรุณาประสานความร่วมมือแล้วก็ทำงานร่วมกับทางอย.เรานะครับในการที่ปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนะครับทั้งสองกรณีนี้เนี่ยมีการ แอบผสมนะครับไซบูทามีนซึ่งเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่หนึ่ง ทางอย.เราเองเราไม่อนุญาตให้ใช้ในผลิตภัณฑ์สุขภาพไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะเป็นอาหารมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วนะครับ เเป็นเวลา สิบสาม ปีแล้วที่อย.ไม่ให้ใช้ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการลักลอบนำเข้าลักลอบผลิตลักลอบมาใช้ในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการลดความอ้วนนะครับก็นำเรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนไปจนถึงพี่น้องประชาชนครับว่าที่อย.ไม่ให้ใช้ไซบูทามีนเพราะว่ามีอันตรายมีผลข้างเคียงค่อนข้างสูงถ้าหากใช้โดยไม่ถูกต้องโดยเฉพาะในเรื่องของขนาดการรับประทานนะครับก็จะมีผลต่อสุขภาพ สำหรับท่านที่เป็นโรคหัวใจอยู่เดิมความดันโลหิตสูงอยู่เดิมถ้ารับประทานก็จะยิ่งอาการหนักเข้าไปเพราะฉะนั้นสองกรณีนี้มีเหตุตั้งต้นมาจากว่ามีผู้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับการลดความอ้วนและมีการลักลอบปลอมปนใส่เข้าไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับแล้วก็เลยมีการเสียชีวิตกันมีการเจ็บหนักกันไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางสำนักงานคณะกรรมการยาแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะต้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะสืบหาผู้กระทำความผิดนะครับวันนี้ก็ ความสามารถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบกปคบนะครับถือว่า ประสิทธิภาพสูงมากนะครับตามที่ท่านเห็นคง เครือข่ายเชื่อมโยงเนี่ยนะครับเขามีการย้ายจังหวัดกันนะครับผู้ผลิตผู้ผลิตอยู่สงขลาผู้จัดจำหน่ายอยู่พิษณุโลกหนึ่งเครือข่ายอีกเครือข่ายหนึ่งผู้ผลิตอยู่นครนายกผู้จำหน่ายอยู่นครปฐมนะครับเดี๋ยวนี้เขาทำข้ามจังหวัดส่งส่งสารเคมีกันไปส่งสารเคมีกันมานะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของการดำเนินคดีก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐเราเองไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการยาเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพยายามอย่างสุดความสามารถในการดำเนินการ ปราบปรามจับกุมนะครับผู้กระทำความผิดนะครับแต่อย่าง
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน